น่ารักนะเนี่ยหนูอะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touched a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king take his throne. Oh, I, I like to groove it. He likes to groove it.
พี่ดำคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้น้องๆบริการดีไหมคะ
คือมีแค่เนี้ยเหรอฮะคนอื่นไม่มีแล้วเหรอ
เออพอดีว่าช่วงนี้มันช่วงเทศกาลนะคะน้องๆก็เลยกลับบ้านไปหมด
แล้วเด็กทรงเด็กเสิร์ฟล่ะไม่มีเลยเหรอสาวๆอ้อๆ
เออสาวๆอ๋อตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะเหลือแค่สองคนเนี้ย เออแต่ถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยน่าจะพอมีอยู่นะคะ
ไปเรียกมาดิ
โอเคค่ะ
ไปไปไปมึงสองคนก็ออกไปได้แล้วไปเบื่อว่ะไปไปไป
ไป
ไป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 
นี่ก็กลับบ้านนิ่มก็กลับบ้าน เฮ้ย ก็จะเอาไข่วะเนี่ย
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เออเออหวัดดีเออพิมพ์หมิงแกมีงานในครัวนี่แต่แกรีบไปเตรียมก่อนเลยพอดีว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับพิมพ์นิดหน่อยนะ
ครับ
พิมพ์ พี่มีเรื่องให้แกช่วยอ่ะ พอดีว่าแขก วี ไอ พี อ่ะเขาอยากได้เด็กหน้าใหม่ แกช่วยพี่หน่อยได้ไหมอ่ะแค่เข้าไปชงเหล้าเองแขกคนเนี้ยทิปหนักมากเลยนะ
อืม หนูไปคนเดียวเหรอพี่
ก็ใช่นะสิแขกอ่ะเขาเบื่อแล้วพวกเก่าๆอ่ะ ช่วยพี่หน่อยนะ
หนูว่าหนูเสิร์ฟดีกว่าพี่ หนู entertain ไม่ถนัดจริงๆอ่ะ
ฉันไม่มีใครแล้วฉันมีแค่แกเนี่ยแกช่วยพี่หน่อยไม่ได้หรือไง
ก็ได้พี่ แต่ว่าหนูแค่ชงเหล้านะ
เออเออเออดีมากเดี๋ยวแกรีบไปเปลี่ยนชุดเลยนะแล้วกลับมาหาพี่
เปลี่ยนชุด
เออก็ต้องเปลี่ยนชุดอะสิแกจะไปรับแขกสภาพนี้เหรอไปแต่ฉันพาไปเปลี่ยน ไหนดูสิ เออ ไหนดู เลิศ ปัง แบบนี้แหละ ไป เดี๋ยวแกตามฉันไป ลูกค้ารอนานละ เร็วๆพี่ดำคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องคนนี้ คนนี้ชื่อพิมพ์ค่ะ รับรองสดใหม่แน่นอน
เออว่ะ ต้องแบบนี้สิ สวยมากเลยอ่ะ อ่ะ
อุ๊ย ขอบคุณนะคะพี่ดำ
ไปเอาไปได้ละ
ดูแลพี่เขาดีๆนะจ๊ะพิมพ์
คนสวย มา มานั่งใกล้พี่ตรงนี้เหรอ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
น่ารักมากเลยนะเนี่ย ชงเหล้าให้พี่แก้วหนึ่งสิคะ
ได้ค่ะ
น่ารักนะเนี่ยหนู
ไม่ไหวแล้วเว้ย
แหมหนูอะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าพี่อะจะให้ทิปหนูเท่าไหร่อะเดี๋ยวหนูจะตกใจ มา ขอหอมแก้มที
เดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
โอเค
พี่เอ
เอาพิมพ์ แกออกมาทำไมเนี่ย
พี่ให้ฉันไปชงเหล้ากับไอ้โรคจิตเนี่ยนะ
เฮ้ย อย่าคิดมากเลยนะ ได้ทิปหนักใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงินแบบนั้นนะพี่เอ แล้วอีกอย่างฉันสมัครมาเป็นพนักงานเสิร์ฟ ไม่ได้มาเป็นเด็กนั่งดิ้ง พี่ช่วยเข้าใจด้วย
อ่ะหมิงแกมาก็ดีละ แกช่วยคุยกับพิมพ์หน่อยสิ แขก วี ไอ พี เชนะเว้ย แกก็รู้นี่ว่าร้านเราอะอยู่ได้เพราะแขกพวกนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาเป็นถึงด็อกเตอร์เชนะเว้ย ดูแลเขาหน่อย
แต่แขก วี ไอ พี ที่เอาแต่ลวนลามพนักงานจนเกินควรแบบเนี้ยก็ไม่ไหวนะพี่
เออ เดี๋ยวผมขอคุยกับพิมพ์แป๊บหนึ่งนะครับมานี่สิ
เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ ทำเป็นเล่นตัว คิดว่าตัวเองสูงส่งมากหรือไงวะ เดี๋ยวก็ไล่ออกไม่เห็นคู่ เออให้มันพูดง่ายๆแบบนี้สิ รู้แล้วใช่ไหมว่าเงินน่ะมันไม่ได้หาได้ง่ายๆขอบใจมากนะหมิง ไป แยกย้ายกันไปทำงาน
เอาน้อง ไปเข้าห้องน้ำกลับมาแล้วเหรอมามานั่งใกล้ๆพี่นี่สิ
พี่ดำคะ พี่ดำอยากมีรูปกับพิมพ์เก็บไว้ในเครื่องไหมคะ เรามาถ่ายรูปด้วยกันไหม
ได้สิ เอ้า ทำไมถึงมาถ่ายพี่คนเดียวล่ะมานั่งถ่ายด้วยกันสิ มาสิเร็ว
ได้ข่าวว่าพี่อ่ะ เป็นถึงด็อกเตอร์ เป็นถึงอาจารย์เลยเหรอคะ แล้วคนระดับนี้อ่ะ เขาไม่มีสามัญสำนึกกันเหรอ ว่าการมาล่วงละเมิดคนอื่นแบบเนี้ยมันไม่ดี
มึงอ่ะเป็นแค่เด็กนั่งดิ้งกระจอกกระจอก มึงกับกูอ่ะเทียบชั้นกันไม่ได้แต่มาสั่งสอนกูหน่อยเลยนะ
ได้ งั้นหนูจะไม่สั่งสอนพี่ แต่หนูจะให้สังคมสั่งสอนพี่เอง
นี่มึงหมายความว่าไง มึงที่จะทำอะไร
ลูกที่มึงมาเที่ยวแล้วมันลวนลามสาวแบบเนี้ย กูถ่ายไว้หมดละหลักฐานทั้งหมดอะพร้อมส่งให้นักข่าว รับรองว่าถ้านักข่าวทำข่าวมึงอะ สนุกแน่
อีนี่ <laughs> นี่ไง หลักฐาน กูอะทำอะไรหลักฐานหมดแล้ว <laughs>
อย่ายุ่งกับแฟนกูนะเว้ย
มึงจะทำอะไรมึงคิดจะทำอะไร
ก็ส่งรูปให้นักข่าวไง ชีวิตของคนเราอ่ะมันพังได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะ บารมีที่สั่งสมมาทั้งชีวิตอ่ะ พอมีคนเห็นสันดานที่แท้จริงอ่ะ อยากรู้เหมือนกัน ว่าจะยังมีใครเคารพไหม
ไอ้หมิง แกมายุ่งอะไร งานของแกอยู่ในครัว กลับไปในครัวสิ
หน้าขยะแขยงพอกัน อีกคนนึงก็หิวเงิน ส่วนอีกคนนึงก็หิวผู้หญิง
เออพี่ดำคะ หนูต้องขอโทษแทนน้องๆด้วยนะคะ ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ
คนที่มึงต้องขอโทษอ่ะคือพิมพ์ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะใจเย็น เราค่อยพูดค่อยจากันนะ
กูไล่พวกมึงสองคนออก มึงจะไปตายที่ไหนก็ไป
เอ๊ะอย่าทำอย่างนี้สิใจเย็น คือ
ใจเย็นไม่ได้หรอกพี่คนแบบเนี้ยมันต้องโดนสั่งสอน
ปล่อยเขาไปเถอะ
ผู้จัดการตัดสินใจพลาดแล้วล่ะ เตรียมรอตอบคำถามจากนักข่าวได้เลย
นักข่าว ข่าวอะไร
ไปเถอะ
นักข่าวอะไร
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะกูเสียหายหมดแล้ว โอ้ย